สวัสดี สบายดีพ่อแม่พี่น้อง กลับเข้าสู่ช่องแพรวาสาวลาวคือเก่าเนาะพี่น้อง มื้อนี้กะขอขอบมุกขอบใจพ่อแม่พี่น้อง FC หลายๆ คนเนาะ ที่ยังเข้ามาติดตามแล้วกะรับชมช่องแพรวาสาวลาวคือเก่าเนาะทุกคน สาวแพรก็ดีใจเนาะ ที่หลายๆ คนก็ยังเข้ามาให้กำลังใจสาวแพรคือเก่าเนาะ กะสาวแพรคนเดิมกลับมาแล้วเนาะพี่น้อง สิมาตั้งใจเฮ็ดคลิปคือเก่า ฝากกดไลค์กดแชร์ให้คือเก่าแหน่เด้อพี่น้อง มื้อนี้กะมาถ่ายคลิปอยู่ห้องเนาะพี่น้อง มื้อนี้กะสิมาเว้าพื้นน้ำใจของพี่น้องที่อยู่ฝั่งไทยเนาะ ที่มื้อที่สาวแพรลงมาเนาะพี่น้อง มื้อที่ลงมาเลยยังบ่ทันมีงานเฮ็ดเนาะพี่น้อง กะได้มีแฟนน้องสาวเนาะพี่น้อง เพิ่นกะเป็นคนไทย เพิ่นกะซ่วยเหลือสาวแพรเนาะ กะให้สาวแพรยืมเงินเนาะ ให้ยืมเงินทั้งไปต่อบัตร ทั้งยืมเงินซื้อกินเนาะพี่น้อง ลาวกะใจดีเนาะ ซ่วยเหลือครอบครัวสาวแพร ซึ่งลาวกะเป็นคนไทยเนาะพี่น้อง เพิ่นกะซ่วยเหลือครอบครัวสาวแพรนี่กะหลายเติบเนาะพี่น้อง ทั้งแบบเมือเที่ยวบ้าน ให้ความซ่วยเหลือหลายๆ อย่างเนาะพี่น้อง เว้าพื้นคนไทยแบบ น้ำใจของคนไทยเนาะพี่น้อง มื้อสาวแพรลงมากะอีกคนหนึ่งกะลงมาแรกๆ เนาะพี่น้อง กะยังบ่ทันได้งาน ด้วยความที่แบบว่าสาวแพรกะยังบ่ทันได้ฮู้ว่าหางานในเฟซมันเป็นแนวใดเนาะพี่น้อง หางานในเฟซมันเป็นแนวใด ก็เลยไปย่างหางานเนาะพี่น้อง ไปกับน้องสาวสองคนนี่แหละ ไปย่างหางาน กะมันแบบเดี๋ยวนี้เนาะ เขาเจ้ากะสิบ่ได้มีติดป้ายไว้ว่ารับสมัครงานเนาะพี่น้อง กะสิบ่ได้มีแล้วเนาะ กะมีแต่ย่างหาเนาะพี่น้อง <laughs> พากันย่างหากับน้องสาว ย่างไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ กะยังบ่พ้อเนาะ ก็เลยแบบว่าเว้ากันว่า กลับเนาะ กลับดีกว่านะเนาะ น้องสาวก็ว่า กลับดีกว่า ก็พากันกลับเนาะพี่น้อง พากันกลับแล้วสาวแพรก็แบบย่างออกไปหาเองเนาะพี่น้อง ก็เลยตัดสินใจออกไปหาเอง ย่างไปผู้เดียวเลยเนาะพี่น้อง ก็ย่างย่างไปเรื่อยๆ ก็เลยแบบไปพ้อพี่วินมอเตอร์ไซค์ผู้หนึ่งเนาะ เพิ่นก็เข้ามาทักสาวแพร ซึ่งเพิ่นก็เป็นพี่วินอยู่ในปากซอยหม่องน้องสาวสาวแพรเฮ็ดงานหั้นแหละเนาะพี่น้อง ลาวก็เลยถามว่า ได้บ่งาน เพิ่นก็ถามสาวแพรเนาะ สาวแพรก็ว่ายังบ่ทันได้งานเนาะ ลาวก็เลยว่า ไปกลับก่อนเนาะ เพราะว่ามันแบบว่ามันฮ้อนแดดหั้นนะพี่น้อง มันฮ้อนแดด เพิ่นก็เลยบอกสาวแพรไปกลับก่อน เพิ่นก็เลยพาสาวแพรกลับมาเนาะพี่น้อง กลับมาส่งหม่องตึกน้องสาวนี่แหละ พามาส่งเสร็จแล้วสาวแพรก็สิเอาเงินให้เนาะ ซึ่งเป็นเงินวิน ค่าวินก็ประมาณ 15 บาท ซึ่งลาวก็บ่เอาเนาะพี่น้อง ลาวก็บอกสาวแพรว่า ບໍ່ເອົາດອກ ເກັບໄວ້ຊື້ເຂົ້າກິນຊະເນາະ ເພິ່ນກໍບອກສາວແພແບບວ່າ ເກັບໄວ້ ເກັບເงิນໄວ້ຊະ ເອົາໄວ້ຊື້ກັບເຂົ້າກິນຊະເນາະ ເພິ່ນກໍບອກສາວແພແນວນີ້. ສາວແພກໍແບບດີໃຈຫຼາຍເນາະພີ່ນ້ອງ ດີໃຈແບບນັ້ນນ້ຳຕາຈະໄຫຼເນາະ ແບບເພິ່ນໃຈດີແຮງເນາະພີ່ນ້ອງ. ກໍຫຼາຍໆຄົນທີ່ເພິ່ນກໍຊ່ວຍເຫຼືອສາວແພຢູ່ເດ້ພີ່ນ້ອງ ຫຼາຍຄົນເນາະ. ກໍມີພີ່ຄົນໜຶ່ງ ລາວກໍພາສາວແພຂີ່ມໍເຕີໄຊລາວຫັ້ນແຫຼະເນາະພີ່ນ້ອງ ພາສາວແພຂີ່ລົດແບບຫາຍ່າງເລາະເນາະພີ່ນ້ອງ ຍ່າງເລາະຫາງານຫັ້ນນະ ຂີ່ລົດມໍເຕີໄຊຫາງານ ກໍແບບໄປທາງໃດກໍແບບມັນບໍ່ມີແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງ ທີ່ຊິມາຕິດປ້າຍໄວ້ຫັ້ນນະ ວ່າຮັບຄົນງານຫັ້ນນະ. ກໍພາສາວແພຫາ ຂີ່ລົດຫາເນາະ ກໍແບບມັນບໍ່ມີແລ້ວ ກໍເລີຍແບບຕັດສິນໃຈແບບກັບມາຫ້ອງເນາະພີ່ນ້ອງ. ກັບມາຫ້ອງ ບັດນີ້ກະມື້ຕໍ່ມາສາວແພກໍຍ່າງຫາໃໝ່ ກໍໄປພໍ້ພີ່ວິນມໍເຕີໄຊ ແລ້ວກະພີ່ວິນມໍເຕີໄຊຄົນນັ້ນ ລາວກະຂັບລົດເນາະ ຂັບລົດພາສາວແພໄປຫາເລາະ ລາວກໍເລີຍແບບມັນບໍ່ມີແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງ. ຫຼັງຈາກຫັ້ນກໍເລີຍແບບບໍ່ໄດ້ຫາເລີຍ ກໍເລີຍຕັດສິນໃຈຫາງານໃນເຟສເນາະ ກະມີຫຼາຍເນາະໃນເຟສ ແຕ່ວ່າເຮົາກໍຢ້ານຖືກເຂົາເຈົ້າຕົວະເນາະພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າຈັກໃຜເປັນໃຜເນາະ ຈັກເຟສປອມ ຫຼືວ່າເຟສແທ້ເນາະພີ່ນ້ອງ. ທີນີ້ກໍເລີຍຫາໄປເລື້ອຍໆເນາະ ນອນເຂ່ຍນອນຫາພີ່ນ້ອງ ນອນເຂ່ຍນອນຫາໄປເລື້ອຍໆ ກໍໄປພໍ້ງານບ້ານງານໜຶ່ງເນາະພີ່ນ້ອງ. ຊຶ່ງກະຕອນແລກກໍບໍ່ໄດ້ຮູ້ເດ້ວ່າຢູ່ໃກ້ຫຼືວ່າຢູ່ໄກເນາະພີ່ນ້ອງ. ສາວແພກໍເລີຍຕັດສິນໃຈໂທຫາ ໂທຫາກະເພິ່ນເປັນຜູ້ຍິງເນາະ ເປັນເຈ້ ໂທຫາເພິ່ນກໍຮັບສາຍວ່າ ກໍເລີຍຖາມວ່າ ຮັບສະໝັກງານໄໝຄະ? ເຈ້ເຂົາກໍເລີຍວ່າ ຮັບ ເປັນແມ່ບ້ານເນາະພີ່ນ້ອງ ຕຶກສາມຊັ້ນ. ອັນດັບແລກເນາະພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນກໍຖາມສາວແພນະວ່າ ຢາກໄດ້ເງິນເດືອນເທົ່າໃດ? ເອົ້າ ສາວແພກໍແບບ ຮະ ບໍ່ເຄີຍເນາະພີ່ນ້ອງ ຕັ້ງແຕ່ເຮັດມາບໍ່ມີນາຍຈ້າງຄົນໃດທີ່ຊິມາຖາມວ່າຢາກໄດ້ເງິນເດືອນເທົ່າໃດເນາະພີ່ນ້ອງ. ບັດນີ້ເພິ່ນກໍຖາມສາວແພ ບັດນີ້ຢາກໄດ້ເງິນເດືອນເທົ່າໃດ? ສາວແພກໍເລີຍ ໄມ່ຮູ້ຄ່ະ ແລ້ວແຕ່ຄ່ະ. ບັດນີ້ເພິ່ນກໍເລີຍບອກວ່າ ເງິນເດືອນ 16,000 ພໍໄໝ? ຕອນນັ້ນແບບຕົກໃຈ ຮະ ເງິນເດືອນ 16,000 ເລີຍບໍ? ກໍແບບວ່າ ງານຄືຊິແບບໜັກເຕີບຫັ້ນນະ ແບບເພາະວ່າເງິນເດືອນ 16,000 ເນາະພີ່ນ້ອງ. ກໍເລີຍແບບວ່າ ກໍເລີຍໂທຫາລາວວ່າຢູ່ໄກບໍ່ຈາກນີ້ໄປນີ້ຫັ້ນນະ. ລາວກໍເລີຍວ່າບໍ່ໄກ ນັ່ງລົດມາປະມານ 15 ນາທີເນາະ ຄ່າແທັກຊີກໍປະມານ 30 ບາດນີ້ແຫຼະເນາະພີ່ນ້ອງ. ກໍນັ່ງລົດມາກໍມາລົງ ກະຕຶກສາມຊັ້ນເນາະພີ່ນ້ອງ. ພໍໄດ້ເຂົ້າມາມື້ແລກກະເຮັດງານມື້ແລກກະໂອເຄເນາະ ເພິ່ນກະໃຈດີເນາະພີ່ນ້ອງ. ເພິ່ນໃຫ້ເງິນເດືອນສາວແພນະ 16,000 แต่ว่าหากกินข้าวนำเพิ่นเฉพาะตอนเที่ยงเนาะพี่น้อง ตอนเช้าตอนเย็นก็ซื้อกินเอง เพราะว่าเงินเพิ่นก็เช่าห้องให้สาวแพรนี่ก็เดือนหนึ่ง 2,000 เนาะพี่น้อง สาวแพรก็จ่ายค่าน้ำค่าไฟเอง ก็อยู่ไปเรื่อยๆ จนตอนนี้ได้ 3 เดือนแล้วพี่น้อง ก็บ่ได้คิดว่าสิอยู่ได้เหิงปานนี้ ก็แบบ ก็มีหลายๆ คนเนาะพี่น้องที่แบบว่าเว้าแบบว่าเลือกงานแบบว่าบ่อดบ่ทนหั้นนะ ที่จริงอะ มันแบบ มันมีเด้พี่น้อง คำว่าอดทนน่ะ คนเฮามันก็อดทน แต่ว่าบางงาน แต่ว่ามันก็เกินที่เฮาสิอดทนได้ ก็เลยแบบบ่ไหว เฮาก็แบบเฮ็ดไปด้วยความที่ว่าเฮ็ดไปแล้วมันก็แบบ ใจเฮามันบ่ชื่น ใจเฮามันบ่สดใสหั้นนะพี่น้อง พอได้มาเฮ็ดงานบ้านปุ๊บแล้วแบบ เขาเจ้าก็บ่ได้จู้จี้จุกจิกกับสาวแพร ถึงแม้นว่างานสิหลายอยู่ก็จริง แต่ว่าเขาเจ้าแบบปล่อยให้สาวแพรเฮ็ดแบบสบายเลยนะพี่น้อง ปล่อยให้เฮาเฮ็ดแบบสบาย แบบถึงเข้างานเนาะพี่น้อง เข้างานกะ 7 โมงครึ่ง เลิกงานกะ 6 โมงเนาะพี่น้อง เพิ่นก็ให้อิสระต่อเฮาแบบเฮ็ดงานสบายๆ บ่ต้องแบบ บ่ได้เข้าไปนั่งจู้จี้จุกจิกกับเฮา บ่ได้แม่นสิแบบต้องเฮ็ดจั่งซี้จั่งซี้เนาะพี่น้อง กะเพิ่นก็แบบดีผู้หนึ่งเลยเนาะ กับข้าวที่เพิ่นเฮ็ดให้กินก็กินนำกันกับเพิ่นเนาะพี่น้อง กับข้าวกับน้ำกะเพิ่นเฮ็ดหยังกินเพิ่นก็ให้กิน แบบเฮ็ดสามอย่างสี่อย่างเพิ่นก็ให้กินสี่อย่างเนาะพี่น้อง กะแบบอยู่ไปอยู่มาก็แบบเริ่มแบบผูกพันเลยเนาะ ก็บ่คิดเนาะว่าตัวเองก็ยังว่ายังโชคดีเด้พี่น้อง ที่ยังมาพ้อเจ้านาย แบบลาวก็ใจดีหั้นนะ แบบเวลาเฮาเฮ็ดหยังผิดพลาดไป ลาวก็บ่ได้แม่นว่าสิแบบฮ้าย บ่ได้แม่นว่าสิด่านะ ลาวก็ให้อภัยแบบ เฮ็ดอันนี้แตก อันนั้นแตก ลาวก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวซื้อใหม่เจ๊ แบบลาวใจดีหั้นนะพี่น้อง เว้าพื้นแบบถึงเฮาสิแบบลำบากหั้นนะพี่น้อง แต่ว่าพอเฮามาอยู่ไทยปุ๊บ ลำบากก็จริงพี่น้อง แต่อยู่ไทย แต่ว่าน้ำใจของคนไทยที่เพิ่นซ่อยเหลือเฮานี่ ก็เฮ็ดให้เฮาแบบ ก็ยังบ่ได้คิดว่าเจ้าของอยู่โตผู้เดียวหั้นเด้พี่น้อง ลงมาก็บ่ได้แม่นว่า ก็ยอมรับว่าลำบากก็จริง แต่ว่าพอเฮามาถืกเจ้านายใจดีเนาะพี่น้อง เพิ่นก็ใจดีกับเฮา แบบความลำบากที่สาวแพรเว้าลำบากทางกายทางใจเด้พี่น้อง แต่ว่าบ่ได้ลำบากทางใจ เพราะว่าบางอย่างที่เป็นงานที่แบบว่า มันแบบอันนั้นต่อเฮาหลายกะ มันกะบ่ได้เด้พี่น้อง เฮาก็ต้องเอาที่แบบว่าทั้งใจแล้วก็กายเฮามันพร้อมที่สิเฮ็ดได้เนาะพี่น้อง กะแบบหลายคอมเมนต์ แบบคอมเมนต์มาแบบ บางคอมเมนต์ก็แบบ โอ้ แรงเด้พี่น้อง <laughs> บางคอมเมนต์ก็แรงแบบ แต่กะเข้าใจเนาะทุกคนที่แบบ FC อาจจะว่าสาวแพรนี่แบบ เอ้ย ทำงานไม่อดทนเนาะพี่น้อง ทำงานไม่อดทน กลับไปทำที่ลาวเลยไป แล้วมาบ่นให้คนไทยฟังทำไม คือแบบว่าบ่ได้แม่นว่าบ่นเนาะพี่น้อง ก็แบบว่า แบบว่าประสบการณ์แบบ มันแบบ เฮาก็เล่าแบบเหมือนคนไทยไปทำงานอยู่ต่างประเทศหั้นแหละเนาะพี่น้อง <laughs> ก็สิแบบสไตล์เดียวกันหั้นนะพี่น้อง แต่ว่ากะเฮามาอยู่ไทย เฮาก็ถืกเจ้านายใจดี เฮาก็โชคดีไปอีกแบบหนึ่งเนาะพี่น้อง เพิ่นกะมาอยู่ในนี่ก็ได้ 3 เดือน ก็ให้เงินเดือนนี่ 16,000 แล้ว 16,000 แล้วกะเช่าห้องให้อีกเนาะพี่น้อง แบบขนมจั่งซี้นะ ลาวได้ขนมมาลาวกะเอามาแบ่งให้สาวแพ แบบเหมือนเฮาทำงานไปก็แบบ มันโอเคนะพี่น้อง ทำงานไปมันบ่ได้เครียด แบบว่าเพิ่นบ่ได้แม่นสิแบบมาจ่มให้เฮาจั่งซั้นจั่งซี้นะ โอเคอะ ลาวแบบใจดีกับสาวแพจริงๆ เด้พี่น้อง กะนายจ้างแบบใจดีอีหลี แบบคนไทยก็มีน้ำใจกันหลายคน ให้ความช่วยเหลือเฮาก็หลายคนเด้พี่น้อง กะเข้ามาเบิ่งคลิปนี้กะสิคอมเมนต์แรงส่ำใดสาวแพกะรับฟังได้เนาะพี่น้อง สิคอมเมนต์แนวใดกะเข้าใจเนาะ กะสาวแพกะขอขอบมุกขอบใจพ่อแม่พี่น้องที่ยังเข้ามาติดตาม แล้วกะรับชมช่องแพรวาสาวลาวนี่เด้อพี่น้อง กะหลายๆ FC หลายๆ คนที่เข้ามาให้กำลังใจสาวแพกะหลาย